ก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะฮะก็คือเอ่อทางครอบครัวเราเนี่ยมีวางแผนกันอยู่แล้วว่าเอ่อเราจะต้องมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยฮะก็ก็เตรียมตัวมาพอพอสมควรนะฮะสักระยะหนึ่งตอนนี้ลูกสาวก็โตแล้วเขาอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะฮะก็โชคดีที่ว่าเอ่อ ได้มารับรู้ว่า ไปเจอบ้านหลังเนี้ยตรงเสรีไทย สี่สิบสี่ นะครับ ก็ได้ติดต่อกับทางบริษัทสบายโฮมฮะก็ก็โอเคมากเลยครับเข้าไปครั้งแรกก็รู้สึก ถึงความเย็นร่มรื่นคือคือความเป็นบ้านที่ว่าเราอยากจะเข้าไปอยู่ครับแล้วก็ ประทับใจผมประทับใจครับ รู้สึก มันเนียนราบรื่นมากเลยครับผม เจ้าหน้าที่ take care ดีมากทุกอย่างผมผมกับแฟนกับครอบครัวแทบไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเลยฮะทุกอย่างเขาทำแทนหมดเลยครับต้องขอขอบคุณ บริษัทสบายโฮมครับขอบคุณมากๆเลยครับผม คำว่าบ้านมือสองนะครับผมคิดว่า มันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนะฮะบ้านก็คือบ้านนะฮะถ้าเราเข้าไปแล้ว มันรู้สึกว่าเป็นเป็นบ้านนะครับผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่ไม่ผมผมไม่ติดปัญหาเรื่องบ้านมือหนึ่งมือสองหรือบ้านมือแรกหรืออะไรยังไงครับขอให้เข้าไปอยู่แล้วมันมีความเป็นบ้านครับ อ๋อแนะนำแน่นอนตอนนี้มีมีน้องๆกับเพื่อนๆที่ทำงานนะฮะแกก็มีมองมองอยู่เพราะตอนนี้พวกผมอยู่เป็นหอพักสวัสดิการตอนนี้น้องๆน้องๆเขาก็เตรียมตัวที่จะจะมองหาบ้านไว้อยู่นะฮะก็ก็ ถือว่าผมเป็นเป็นเคสตัวอย่างน้องๆเขาก็น่าจะมาปรึกษาต่อแล้วเดี๋ยวอาจจะมี แนะนำบอกต่อกันไปครับต้องแน่นอนบอกกลับไปทาง แม่นะฮะตอนนี้ พี่ชายนะฮะแล้วก็ครอบครัวที่อยู่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ เรากำลังจะเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่กันแล้วนะฮะเดี๋ยววันวันที่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ร่วมฉลองด้วยกันครับผม